วันนี้ มีกล้วยนะคะเพื่อนๆ ทำอะไรกินดีล่ะ จะกินอย่างนี้เหรอ จะกินแต่กล้วยอย่างเดียวเหรอ ไม่สิ เราไปแปรสภาพกล้วยธรรมดา แปรสภาพเป็นกล้วย ที่มีราคา 50 บาทกันนะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ กล้วยนี้นะคะ1ลูกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปแปรสภาพจากกล้วย1ลูกเป็น ไอติมกล้วยทอดกันนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สาวอ้อจะทำให้ดูนะคะ ทำไอติมกล้วยทอดนะคะ ของอร่อยอร่อย ใครๆก็ชอบกิน เด็กๆก็ชอบมากนะคะ ไปเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้นะคะ เพื่อนๆก็จะมีนี่เลยนะคะ อันนี้เป็น แป้งอเนกประสงค์นะคะ สาวอ้อทำกล้วยนะคะ แค่1ลูกนะคะ ใช้แป้งอเนกประสงค์นี้พอประมาณสัก4ช้อนนะคะ เพื่อนๆ4ช้อนก็พอแล้วค่ะ พูนๆเลยนะคะ 2 3นะคะ นี่ก็เหลือเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ ใช้ไม่เยอะนะคะ ในนี้เราไม่ผสมอะไรทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆใช้แป้งอเนกประสงค์อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ น้ำเย็นจัดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวสาวอ้อใส่น้ำเย็นจัดก่อนนะคะ ใส่น้ำเย็นจัดนะคะเพื่อนๆลงไปนะคะ เอาไป เนี่ยนะคะ ค่อยๆคนนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ลูกสาวจะมาแย่งซีนกับแม่เหรอลูก แม่จะทำไอติมกล้วยทอดให้หนูกินกินเปล่า มาแย่งซีนแม่เหรอคะ สาวอ้อไม่ขออนุญาตใช้ช้อนแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าแป้งมันจับเป็นก้อน สาวอ้อก็จะใช้ตะกร้อเนี่ยค่ะ ตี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 ลงไปนะคะ เนื้อแป้งเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะมาแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ตามยาวแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำมันเดือดแล้วเราก็เอากล้วยลงไปทอดได้เลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ไอติมกล้วยทอดเราใกล้จะเป็นรูปร่างแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เหลืองประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆสาวอ้อพอแล้วค่ะ นะคะ พอแล้วนี่ ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟเลยนะคะ เห็นไหมคะ กล้วยทอดไอติมอันนี้สาวอ้อต้องอร่อยแน่เลยค่ะ สีสันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะเพื่อนๆ นี้นะคะเพื่อนๆสาวอ้อก็มีไอศครีมค่ะ เป็น รสวานิลานะคะ เพราะว่าที่สาวอ้อเลือกไอศครีมรสวานิลานี่นะคะ เพราะว่ามันจะเข้ากันได้ดีกับกล้วยทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยค่ะ นี่แหละนะ เราก็เอาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อความสวยงามนะคะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ ก็วางลงไปนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่นะคะ เราก็จะวางลงไปในนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็วางกล้วยทอดตรงนี้เลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนเพื่อนจะจัดนะคะ วางในแนวไหนนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ เราก็จะโรยด้วยนะคะ น้ำตาลไซรัปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ จะโรยน้ำตาลลงไป ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ เอาพอแล้วประมาณนี้ อันนี้นะคะ เวลาเราทำขนมทำเค้กนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมีอันนี้ไว้ติดบ้านใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็โรยลงไปนะคะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะ นี่นะคะ เล็กๆน้อยๆ ได้แล้วค่ะไอศครีมกล้วยทอดของสาวอ้อก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปทานกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ ไอศครีมกล้วยทอดทำง่ายอร่อยนะคะ ถูกใจเด็กๆที่บ้านแน่นอนนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปอร่อยกันเลยนะคะ